สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเครื่องที่เป็นหนึ่งในชุดพระเบญจภาคี และมีพุทธคุณโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยม และความเป็นสวัสดิมงคลอีกด้วย ซึ่งด้านหลังขององค์พระนั้นยังเป็นยันต์ห้าแถว ซึ่งในแต่ละแถวนั้นยังมีพุทธคุณที่แตกต่างกัน และวันนี้ครับเราจะขอนำเสนอพระนางพญาเข่าโค้งรุ่นกฤษฎาภินิหารยันต์ห้าแถวครับ พระนางพญาหรือที่เรียกกันว่าราชินีแห่งพระเครื่องนั้น เป็นพระเครื่องที่พบในกรุเจดีย์วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งได้รับการทนุบำรุงและการปฏิสังขรณ์โดยพระวิสุทธิกษัตริย์ พระราชธิดาในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและสมเด็จพระสุริโยไทย พระมเหสีในพระมหาธรรมราชา และพระชนนีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรสครับ สำหรับวัดนางพญานั้นสันนิษฐานกันว่า พระวิสุทธิกษัตริย์ได้สร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา อุทิศแด่พระมารดา คือสมเด็จพระสุริโยไทย ในคราวที่สิ้นพระชนม์ในการสู้รบกับกองทัพพม่าพระนางพญาเป็นพระพุทธปฏิมากรรมขนาดเล็ก พระพิมพ์เนื้อดินประทับนั่งปางมารวิชัย รูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วอย่างทรงเรขาคณิต ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระนางพญา พระนางพญานั้นเดิมเป็นพระเนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้ ปรากฏแลกรวดทรายผสมผสานคลุกเคล้ากัน กดเป็นองค์พระจากนั้นจึงนำไปเผา จำนวนพระที่สร้างตั้งแต่กรุเดิมนั้นคือ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ซึ่งครบตามจำนวนพระธรรมขันธ์ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเป็นอย่างดี พระนางพญาเข่าโค้งนั้นมีพุทธลักษณะเป็นพระพิมพ์ประทับนั่งปางมารวิชัย ที่มีลักษณะการตัดขอบทั้งสามด้านเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว องค์พระดูโปร่งสูงและมีลักษณะเป็นศิลปะแบบสุโขทัย ซึ่งกรุพระแตกประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เนื่องจากว่าครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสเมืองพิษณุโลกเพื่อทอดพระเนตรการหล่อพระพุทธชินราชจำลอง ณ วัดใหญ่ ซึ่งพระองค์คาดว่าวัดนางพญาซึ่งอยู่ใกล้กันนี้ ได้มีการปรับหน้าดินรับเสด็จ ทำให้พบพระเครื่องที่วัดแห่งนี้ ซึ่งเป็นพระที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากและงดงามเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งมีพระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ที่ปรากฏหู ตาจมูกอย่างชัดเจน โดยลือกันว่ามีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งครับ พระนางพญาเข่าโค้งรุ่นกฤษดาภินิหารยันห้าแถว ซึ่งมีพุทธคุณในด้านเมตตากรุณาและเป็นสวัสดิมงคล เน้นทางอิทธิฤทธิ์แกร่งกล้า คงกระพันชาตรี มิหวาดหวั่นศาสตราวุธ แคล้วคลาดชนะศัตรูและมีบารมี ทำให้ผู้คนเกรงใจ ส่วนยันห้าแถวนั้นจะให้คุณดังนี้ครับ แถวที่หนึ่งให้ผลดีทางด้านฮวงจุ้ย แถวที่สองหนุนดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำ แถวที่สามป้องกันขุนไสยกันคนปล่อยของ แถวที่สี่เป็นแถวแห่งโชคลาภและความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะช่วยให้สำเร็จไปได้ด้วยดี ส่วนแถวที่ห้านั้นเป็นแถวแห่งเสน่ห์ มหานิยมและเป็นที่เมตตากับคนอื่นครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อ พระนางพญาเข่าโค้งรุ่นกฤษดาภินิหารยันห้าแถว ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือท่านต้องการที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ก็สามารถทำได้ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของทางร้านเราครับ สวัสดีครับ